สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว คลิปหน้าแม่หนูยังไม่ได้ตัด แต่ตอนนี้ได้ตัดเสร็จแล้ว โอเคค่ะ นี่ หนูจะมาถ่ายคลิปฟันกันนั่นเอง
วันนี้องุ่นจะมาแชร์ว่าฟันองุ่นนะคะซี่ไหนทำอะไรไปบ้างใช่ไหมคะ โดยที่ใช้โมเดลฟันการ์ตูนใช่ไหมคะองุ่นหันหน้ามาหันหน้าฟันมา นี่นะคะ ให้องุ่นอธิบายดีกว่า
โอเคค่ะทุกคน
โอเค
ตอนนี้เราจะมาถอนฟันให้กันให้เขา
ไม่องุ่นอธิบายก่อนว่าฟันองุ่นอะซี่ไหนบ้างไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องถอนลูกแต่อธิบายว่าไหนอันนี้สมมติว่าเป็นฟันองุ่น
ค่ะ
ซี่ไหนทำอะไรไปบ้างคะไหน เอาซี่แรก ซี่แรกที่หลุดเองซี่ไหนคะ ซี่ไหนหันหน้ามาดิลูก
ที่นี้
หันหน้าข้างหน้ามาให้ท่านผู้ชมดู
ที่นี้
ซี่ไหนที่หลุดเองใช่หรอ
นี่
ซี่นี้มันต้องอยู่ฝั่ง ขวามือนะใช่ไหม ไหน ซี่ไหน ตรงไหน ตรงนี้ซี่นี้นะคะ ฟันองุ่นซี่นี้หลุดไปแล้วใช่ไหมคะหนึ่งซี่ แล้วก็เอ็นไหนอีกคะ ฟันข้างในซี่ไหนคะ
นี่แสบ
ต้องอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าลูกฝั่งนี้
อ๋อใช่
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นฟันเหล็ก
อันนี้น่าจะเป็นฟันเหล็กเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจแล้วนะคะอันนี้เป็นสมมุติว่านี่เป็นฟันขององุ่นใช่ไหมคะ ซี่นี้หลุดเองไปแล้วใช่ไหมคะ
ทุกคนเอามือออกไปก่อนมันมีเหมือนเป็นเหมือน คราบ
ส่วนซี่นี้องุ่นถอนไปแล้วใช่ไหม นะคะถอนไปแล้วแล้วก็ใส่ที่ดันฟันไปใช่ไหมคะส่วนซี่นี้องุ่นทำอะไรคะครอบฟันเหล็ก ใช่ไหมคะ ครอบฟันเหล็กไว้อยู่ หันมาด้านหน้าซี่ไหนกำลังโยกลูกสองซี่นี้กำลัง
อยู่
โยกใช่ไหมสองซี่นี้กำลังโยกนะคะ แล้วซี่ไหนที่หลุดไปแล้วแล้วฟันขึ้นมาแล้วสองซี่นี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวทางไหน
ตรงไหน นี่ไงสามซี่นี้นะคะ สามซี่ไหน
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาครอบฟันให้เขา
ค่ะ
นี่เรามีที่ครอบฟันด้วย
ที่มีซี่ครอบฟันด้วย
เห็นไหมทุกคน เนี่ยทุกคน
โอเค ลองครอบดู
โอเคค่ะเดี๋ยวเราครอบให้เขาเลยนะ
ค่ะ
มันเข้าใจไหม เบี้ยว
อันไหนเบี้ยว
นี่ไงเขาได้เบี้ยว
อ๋ออันนี้เหรออันนี้ครอบฟันแล้ว อ๋อเอาอะไรครอบอะลูก
เอากาว
เอากาว องุ่นอยากมีฟันสวยครบแบบนี้ไหม ต้องดูแลยังไงคะ
ดูแลให้สะอาดแล้วเราก็จะใส่ที่ดันฟันเนี่ย
ดูแลให้สะอาด ใส่ที่ดันฟัน
มันจะเป็นแบบมันอยู่ในเหงือกอย่างเงี้ย
นะคะ
เนี่ยดูนะ นี่มันจะเป็นแบบนี้
อ่า
นี่มันจะใส่เข้าไปแบบนี้เลย
ค่ะ อ๋อใส่แบบนั้นเลยเหรอ อ๋อโอเค
ไม่ให้ฟันมันเอ็นเข้าไป
ไหนองุ่นลองยิงฟันดิ นี่นะคะฟันขององุ่นนะคะทุกคนคุณแม่จะให้ทุกคนดูนะคะเนี่ยยิงเฉยๆ อันนี้คือฟันที่แท้ที่ขึ้นมาแล้วนะคะ3ซี่นี้ <laughs> อันนี้ชี้อันนี้ชี้ ยิงใหม่ นะคะ3 <laughs> เดี๋ยว อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะกำลังจะขึ้น1ซี่ใช่ไหมคะ ชี้ได้ ยิงฟันสวยๆนี่นะคะแม่เอามือดีกว่า ซี่นี้นะคะซี่ที่1 2 3เนี่ยก็คือ เป็นฟันแท้แล้วนะคะแล้วอีกอันนึงกำลังจะขึ้นมาแล้วฟันหน้าที่โยกอะลูกไหนดูฟันหน้าที่โยกที่ นี่ฟันหน้าเนี่ยนะคะ2ซี่เนี้ยกำลังโยกนะคะเนี่ยโยกทั้ง2ซี่พร้อมกันถ้าหลุดก็จะหลุดพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ โอเค กลัวไหม ไม่กลัวโอเค เสร็จยังทำฟันเสร็จยัง
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรารอแล้วค่อยเอาเขาเอาออก1 2ผ่านไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แต่เวลาเอาออก
ครบแล้ว เอาออกเลยไหนแตนแตนแตนขอดูหน่อย
เดี๋ยวมันยังมีขี้ฟันอยู่เลยอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวเอาอันนี้
เอาคุณทำการ
เดี๋ยวเรา
ดันฟันหรือครอบฟัน
ครอบฟันจะเอาที่ครอบฟันออกก่อนแล้วค่อยกำจัดขี้ฟัน
โอเค
นี่ ขี้ฟัน โอเคเดี๋ยวเราจะให้เขาอ้าปาก
นะคะ
แล้วเนี่ยทุกคนดูขี้ฟันดิ
อันนี้เล่นแล้วนะคะเนี่ย
ดูขี้ฟันดิ
ไหนคะ โอ้โห สกปรกมากเลยนะคะนี้องุ่นไม่แปรงฟันให้เขาเลยอ่ะ
ไม่เขาไม่แปรงเองหนูเป็นหมอ
อ๋อคุณหมอกำลังทำอะไรคะเนี่ย ทำฟันให้สกปรก
แม่เอาอันนี้ออก
โอเคค่ะวันนี้องุ่นเล่นแค่นี้เนาะ โอเค เดี๋ยวองุ่นลาทุกคนก่อนเร็วเดี๋ยวองุ่นจะไปนอนแล้วนะคะทุกคนวันนี้เหนื่อยมากแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ลาเพื่อนๆก่อน
อัน
แป๊บนึง
เฮ้ย ทุกคน ทุกคนตายเร็วฟันลอก
อ่ะเร็ว
ฟันลอกทุกคน
ฟันเรา
เนี่ย
อ่ะพอก่อนคุณหมอพอก่อน
ตายต้องเอาออกไม่ได้ฟันมันลอก
เหรอคะ พอก่อนฟ้าแลบแล้วเร็วๆฝนจะมาแล้ว เอาเร็ว ลาทุกคนก่อนไปนอนก่อนฟ้าแลบแล้ว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบาย
อืม